ยอยู่ปทุมธานียายก็กินข้าวไม่ได้จุกจ้า ยายกินเยอะนะสิถึงได้จุกอ่ะ แม้คิดค่าน้ำนม จะได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่านี้ นรกส่งมาเกิดจริงๆ ตอนนี้พูดว่าจะฆ่าตัวตายเพราะอยากได้ FC ลุง ช่วย คิดดีมากคิดดีคิดดีคิดดีมากค่ะ นี่เรามารวมตังกันเรามารวมตังกันจ้างทนายของผมเขียนไหม เขียนไหม คนข้างถามพี่ว่าแล้วที่ลุงสาบานว่าใครทำน้องจะให้มีอันเป็นไปแล้วทำไมไปลงที่ลุง พี่บอกฉันจะรู้ไหมเนี่ยเขาอยู่คนละฝั่งกับพี่ พี่บุญเรือนก็บอกสิว่า ลุงยังไม่ได้จบนะงานยังไม่จบ ศาลยังไม่จบอันนี้มันศาลอุทธรณ์พี่ต้องบอกเขาเวลา คนถามพี่อ่ะพี่ก็ต้องใช้ความรู้ที่พี่มีอยู่อ่ะไปตอบเขาไม่ใช่ไม่รู้ไม่ชี้ไม่นู่นไม่นี่แล้วพี่ติดตามมาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยฮะพี่จะไม่รู้เลยเหรอพี่บุญเรือน พี่ต้องรู้มั้งสิก็มันแค่ศาลอุทธรณ์เขาบอกว่ารออีกศาลหนึ่งมึงจะรู้ อันนี้นะพอโทษมันพอเขากำหนดโทษมาสูงเนี่ยเขาไม่ให้ประกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็สู้ไอ้ศาลฎีกาอีกรอบหนึ่งก็ว่าไปใช่ไหม ลาวค่าป้าจุดธูปวันนี้อ๋อ ออกลาวเหรอออกลาวเต็มเต็มไหมเหรอ746โอ้ออกลาวเต็มเต็มไหมเหรอผมไม่เล่นแล้วครับผมเลิกเล่นอ๋อ46เหรอ ไม่มีใครทำมันได้เลยเหรอสงสารคนที่เขาไม่ผิดเป็นแพะรับบาปพี่วันเพ็ญชาแนล พี่วันเพ็ญ ก็ไม่มีใครไปแจ้งความมันน่ะมันก็ไม่มีใครทำอะไรมันได้สิลองมีคนไปแจ้งความมันสิก็มีคนทำได้ดิ เขมรมาทำงานที่บ้าน ที่ข้างบ้านนานแล้วทางชาวบ้านเขาสงสัยเลยให้ผู้ใหญ่บ้านตรวจสอบจนเจอระเบิดฝังดินไว้ตำรวจเลยให้หน่วยเก็บกู้มาทำลาย เพราะบางลูกย้ายออกนอกสถานที่ไม่อย่างนั้นเลยครับเปรตนะมันก็พูดของมันอย่างเรื่อยๆแหละ ยี่ป้า46ลง49จุดได้746หนูอยู่ติดชายแดนกับกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วมันระเบิดไหมแล้วพีพันธ์วันนี้ป้าขายของดีถล่มทลาย ตอนนี้เขตชลบุรีตราดจันทร์ระยองพื้นที่สีแดงค่ะแอดโอ้ ตายายเขาอยากไปให้กำลังใจป้ากับหลานชายไง ที่อยู่ชลบุรี เขาขอทานที่ไหนเขาขายของทำมาหากินของเขาไปถูกต้อง วรภาสวัสดีครับป้าแดงบำรุงเขตสวัสดีครับ ป้าขายของ FC ก็ได้ใช้กันป้าไม่ได้ขอทานนะ ป้าแตน46ลุง49นะครับ นะเข้าใจเนาะ แต่เราต้องนิ่งนะครับ เราต้อง ไม่ใช่ว่าพอไม่มีลุงพลแล้วปู่ปริจิตจะอยู่ไม่ได้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับปู่ปริจิตนี่เกิดขึ้นจากศรัทธาของคนจำนวนมากนะครับไม่ได้เกิดจากลุงพลคนเดียวนะ ลุงพลไม่ได้เอาเงิน1.3 ล้าน 1.5 ล้านมาทำอยู่คนเดียวนะ เข้าใจบอ คำถามเนี่ยผมก็บอกว่า ของเรานี่เราไปอยู่แล้วนะงานปู่นะครับเราไปอยู่แล้วนะครับจะมีคนเดียวเราก็ไป นะจะมีกี่สิบคนเราก็ไปจะมีกี่ร้อยคนกี่พันคนเราก็ไปงานที่วางไว้มันต้องดำเนินตามไปตลอดนะครับ เราศรัทธานะเราศรัทธานะครับ เหมือนเรารักลุงพลนั่นแหละเราก็ศรัทธาปู่ปริจิตก็เหมือนกันนะ เรารักลุงพลลุงพลอยู่ตรงไหนเราอยากไปถ่ายรูปกับแกสักหน่อยอย่างเงี้ยเราก็ไปถ่ายกับแก ใช่ไหม วันที่ 10 ธันวาเป็นวันบวงสรวงองค์ปู่ไม่ใช่เหรอ ป้ายก็เขียนว่างานฉลององค์ปู่ไม่ใช่งานบวงสรวงตะพลนะ นั่นแหละ ที่ป้าสำราญสวัสดีจ้า น้องๆเอียดอิดหลายคนก็หลายคำพูดถูกต้องครับปัทมาสวัสดีครับนงเยาวนอคำสวัสดีครับ ปู่ไปอยู่เป็นเพื่อนลุงนะ ว่าไปเรื่อยดวงขวัญ ปู่ปาริจิตไปอยู่เป็นเพื่อนลุงก็พอดีแหละแตกตื่นกันทั้ง นครพนม <laughs> อย่าลืมนะปู่ปริจิตยาว49 เมตรนะ ไปฟังทนายนิทัศน์มาเขาบอกว่าป้าต้องหาทนายที่เก่งโซเชียลค้นหาข้อมูลจากข่าวปี 63 ตอนเด็กหายค่อยๆคัดสำนวนขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะหักล้างคำตัดสินของศาลอุทธรณ์ได้โอ้ยไม่ใช่หรอกครับ ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ครับผม เขาไม่สงสัยมันคือเขาคนไหนนะฮะเขาเนี่ยเขาคนไหนนะที่จะไม่สงสัยมันนะ เขาคนไหนนะ ถ้าจะเอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมันต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่คนที่รับผิดชอบ นะ ฮะไอ้เจ้าหน้าที่คนรับผิดชอบมันไม่ทำก็จบ ปิ้ง น่าจะให้เข้าเยี่ยมคนในนามสกุลเดียวกันเขา ต้องไปลงชื่อไว้นะเห็นป้าบอกให้ฟังครับพี่โคซี่ อย่าลืมมันไม่ได้จบ มันยังไม่จบแค่ศาลอุทธรณ์เข้าใจไหม ลุงพลเข้าไปตรงนั้นเขากลัวลุงพลหนีซื่อๆที่เข้าไปอยู่ในคุกเพราะว่าเขากลัวลุงพลหนีซื่อๆเดี๋ยวป้าแตนไปบอกว่าลุงพลไม่หนีหรอกฉันรับประกันได้นี่ฉันมีเงินมาค้ำประกันเนี่ยว่าเขาไม่หนียังไงเขาก็ไม่หนี ใช่ไหม ผัวฉันไม่หนีหรอกเดี๋ยวเขาก็ปล่อยมา แค่นี้ นะแค่นี้เอง เดี๋ยวเขาก็ต้องไปคุยป้าเขาก็ต้องไปคุย หายง่วงเลย <laughs> อีหลีได้อีหลี นะ คนรู้ไม่จริง คนรู้ไม่จริงกันเอามาพูดว่าอัยการคนทำคดีย้ายมันบอกอัยการคนเดิม หมดช่วยมันอีดำออกมาไลฟ์เยาะขำเอ้ยอัยการน่ะ อัยการนะจะคนไหนเขาก็ทำงานปกติของเขาแล้วนะครับ นะ จะย้ายหรือว่าจะอยู่เขาก็ทำงานปกติของเขาเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ อัยการเขาทำงานตามหน้าที่เขามีผลงานเขาก็ได้ขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้นู่นได้นี่ ใช่ไหมอ่ะ มันอยู่ที่เราแก้ คืออย่าลืมนะอัยการ ก็คือทนายแต่ว่า กินเงินหลวง เข้าใจไหม ทนายเอกชนทั่วไป ไม่มีเงินเดือนแต่ว่ากินเงินจากพวกเราเป็นคนไปจ้างใช่ไหมฉะนั้น จริงๆแล้วคำว่าอัยการก็คือทนายคำว่าทนายถ้าไปเปรียบนั่นก็คืออัยการก็ทำเรียนมาเหมือนกันทุกอย่างนะนอกจากว่าจะไปเรียนเพิ่มไปสอบเป็นผู้พิพากษาหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะถูกต้องไหม ถูกต้องไหมครับฉะนั้นแล้วก็ อัยการก็คือทนายทนายก็คืออัยการก็เขาเป็นอัยการ ก็คือทนายของแผ่นดินนะฮะ แล้วก็ถามว่าจะเก่งกว่ากันไหมมันก็ ไม่เสมอไปหรอกมันอยู่ที่ช่องใครช่องมันว่า มันจะจับทางยังไงวางแผนยังไง ใช่ไหม วางแผนยังไงมองกฎหมายยังไง พฤติกรรมแบบนี้มันน่าจะเข้าขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องไหมครับ วาลาฟาคนปัญญาอ่อนไม่ต้องอธิบายหรอกน้องอิสระพวกมันไม่เข้าใจพวกมันตามกระแสข่าวช่องใหญ่ปั่นไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่แรกแล้วมันไม่วาลา